อ้าวหม่อนยังไม่พักผ่อนเหรอจ๊ะ
ทำแจกก๋วยเตี๋ยวให้พ่อกิน
อ๋อ อ้าวพ่อยังกินก๋วยเตี๋ยวไม่เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว กิน เสร็จแล้ว
กินเสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้หยอดตาให้พ่อนะคะ
อืม
ไอ้ยาหยอดตามันหายไปไหนถุงหนึ่งอะไม่เหนื่อย
หมดแล้ว
ไม่ใช่ถุงหนึ่งมันมีสองหลอดนะ
มันมีเหลือหลอดเดียว
ไม่ใช่อีกถุงหนึ่งอะ
ใช่อีกอันนะสองหลอดนี่ไง
อ๋อ
พี่แยกกันแล้วเพราะพี่กลัวสับสน
อ๋อ
เวลาหยอดให้พ่อ
จ้ะ พ่อจ๋า น้ำเต้าหู้ให้แล้วนะ
พ่อต้องกินน้ำเต้าหู้ทุกวัน พ่อชอบ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณมากค่ะ พ่อหยอดตาแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเลยหมดชาม <laughs> เก่งมากๆเลย เราพ่อกินนะนี่นะครึ่งขวดนะ เดี๋ยวเทให้ เอาชามะนาวไหมอะ ฮะ เหมือนชงชามะนาว ง่วงนอนเหรอ
เอาละ
เอาไหม จะไปนอนละ ชามะนาวไม่เอาแล้วใช่ไหม
อ๋อ
เอา หาแก้วก่อน แก้วไหนวะ
นู่น
แก้วไม่รู้อยู่ไหนเอาแก้วมา แก้วเล็กไหนไม่รู้
อันนี้คืออะไร
อันนั้นน้ำเต้าหู้ใส่ให้แล้ว ถุงใหม่
หมดแล้ว แล้วมาเป็น
แก้วนี้ชามะนาวนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้